Far Cry หก นี่คือเกมแรกที่ผมน่าจะจมดิ่งกับมันตอนทำรีวิวนานที่สุด เพราะมันทั้งเยอะทั้งหลากหลายทั้งมีเสน่ห์ในหลาย ๆ ด้าน และที่สำคัญคือตัวเกมมันมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน แต่เกมที่มีชื่อเสียงมานานและก็มีอะไรให้ทำเยอะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำออกมาได้สนุกทั้งเกม จริง ๆ อยู่มานานเนี่ยมันเป็นดาบสองคมเลยนะ คือทำดีก็เสมอตัว แต่ถ้าเกิดทำแย่ก็โดนด่ายาวไป เห็นมาเยอะแล้วกับเกมภาคต่อที่ไม่สามารถก้าวข้ามภาคเก่าๆไปได้ ยิ่งสำหรับซีรีส์ Far Cry ก็ยิ่งน่าสนใจเลย มันเคยมีผลงานระดับตำนานมาเยอะ มันก็เลยยิ่งโดนคาดหวังขึ้นเป็นธรรมดา เอาเป็นว่ามาดูกันเลยดีกว่าว่า Far Cry หก สำหรับผม มันจะสามารถก้าวข้ามความยอดเยี่ยมที่ผ่านมาได้ขนาดไหน ก็ขอเชิญทุกคนดำดิ่งสู่โลกของ Far Cry หก กันได้เลย มารับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Far Cry หก จะเกิดขึ้นที่ดินแดนของยาร่า ยารา หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คนจะอ่าน นี่คือดินแดนที่กำลังถูกปกครองด้วยอันตอนคาสตินโย ผู้นำจอมเผด็จการที่ต้องการจะฟื้นฟูประเทศให้รุ่งเรืองแบบในอดีตไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่านั่นรวมถึงการสังหารประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อต้าน เราคือแดนนี่โรฮาส ผู้ที่กำลังเดินทางออกจากยาร่าเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกา แต่ในระหว่างการหลบหนีเรือที่แดนนี่โดยสารมากลับถูกโจมตีด้วยฝีมือของอันตอนคาสตินโยนั่นเป็นเหตุทำให้สหายรักของแดนนี่ที่กำลังเดินทางมาด้วยกันต้องจบชีวิตลง ทางเลือกของแดนนี่ในตอนนี้จึงมีแค่ล้มล้างไอ้เผด็จการชั่วนี้ลงให้ได้ แต่ก็แน่นอนแค่ตัวคนเดียวมันจะไปทำอะไรคนทั้งกองทัพได้ยังไง ดังนั้นสิ่งที่แดนนี่จะต้องทำก็คือรวบรวมเหล่าผู้ต่อต้านเผด็จการที่กระจายอยู่ทั่วยาร่าให้กลายเป็นหนึ่ง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยาวไกลใน Far Cry หก นั่นเอง เผด็จการ นี่คือคำที่หลายๆคนในประเทศแถวนี้ได้ยินแล้วก็น่าจะอินไม่ใช่น้อยเลยแต่ถ้าเกิดจะถามผมว่ามันถ่ายทอดความเผด็จการจนเราอินขนาดนั้นไหม ส่วนตัวผมก็ต้องขอบอกว่าไม่อะไม่ขนาดนั้น ก็จริงที่ในตอนแรกมันจะทำให้เราดูอินมาก เราจะได้เห็นเหล่าทหารที่ยิงทุกคนที่ขัดขืนไม่เชื่อฟังทิ้งจนแทบจะไม่มีความเป็นคน แต่พอหลังจากนั้นผมว่ามันก็ไม่ต่างกับภาคก่อนหน้าเท่าไหร่ คือเจอกันก็แค่สู้กันปกติอะเอาจริงๆผมว่าทหารในภาคเนี้ยมันดูใจดีที่สุดสำหรับศัตรูใน Far Cry เลยก็ได้มั้ง ลองไปดูในภาคก่อนหน้า แค่เจอหน้ากันถึงกับต้องยิงทิ้งแต่ในภาคนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปทำอะไรผิด มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่าจะเข้าทำนองประมาณว่านายสั่งมานั่นแหละ คือมันไม่ได้เลวโดยสันดานแค่ว่านายสั่งมาเฉยๆ ถ้าเกิดไม่ทำก็โดนนายยิงทิ้งแทน ถึงแม้ว่าที่ผมเล่ามามันจะเป็นในส่วนของ gameplay ก็เถอะ แต่ก็นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ความเผด็จการในภาคนี้ไม่ได้เดือดขนาดนั้น ทีนี้ลองมาดูในเนื้อเรื่องจริงๆกันหน่อยดีกว่าว่ามันขนาดนั้นไหม ส่วนตัวผมมองว่าส่วนใหญ่มันก็พวกบ้าอำนาจทั่วไปนี่แหละ กูมีปืนกูเลยข่มมึงได้ประมาณนั้นเลย ส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้เราอินกับความกดขี่มันก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น ขนาด last boss อย่างอันตอนคาสตินโยเนี่ยผมยังไม่รู้สึกเลยว่ามันน่ากระทืบขนาดนั้น ถ้าเกิดเทียบกับวัสในภาคสามเนี่ยผมว่าวาสน่าตบกว่าเยอะ พอเล่ามาขนาดนี้หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าอ้าวแล้วเนื้อเรื่องมันไม่ดีเหรอ ก็ต้องขอบอกว่าไม่ใช่ครับ เพียงแค่ว่าความสนุกมันไม่ได้สื่อถึงความเผด็จการอะไรขนาดนั้น ความสนุกของเนื้อเรื่องมันจะอยู่ที่การดำเนินเนื้อเรื่องล้วนๆ การที่เราจะต้องไปเจอกับเหล่าผู้นำกองกำลังปฏิวัติทั้งหลายที่กระจายอยู่ตามที่ต่างๆ การที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อใช้ในการซื้อใจให้พวกเขารวมเป็นหนึ่ง นี่แหละคือความสนุกของเนื้อเรื่องในภาคนี้เลย มันมีทั้งความน่าสนใจความสนุกและก็ความดราม่าในปริมาณที่กำลังเข้ากันได้กำลังดีไม่มากหรือว่าน้อยเกินไป ยิ่งกับตัวละครหลักทั้งหลายนะ มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกผูกพันจนหลงรักตัวละครนั้นขึ้นมาได้เลย และผมก็เห็นหลายๆคนบอกว่าเนื้อเรื่องภาคนี้มันอ่อนไปหน่อยไม่ดีขนาดนั้น คือก็ต้องยอมรับอะว่าใช่มันไม่ได้ดูดุเดือดขนาดนั้น แต่ผมก็อยากให้ใจเย็นๆลองเล่นไปเรื่อยๆก่อน พอยิ่งเล่นไปไกลเนื้อเรื่องความน่าติดตามมันก็จะยิ่งทวีคูณความน่าติดตามมากขึ้น เรียกได้เลยว่าตอนเริ่มกับตอนจบเนี่ยความ Impact มันคนละเรื่องกันเลย เป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่ผมแนะนำเลยนะว่าคุณไม่ควรจะพลาดการเล่าเรื่องของตัวเกมเลย มาดูกันต่อกับสิ่งที่ตัวเกมนำเสนอ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าผมยังเล่น Far Cry ห้า ไม่ไปถึงไหนเลย ดังนั้นถ้าเกิดผมไม่รู้ว่ามันมีระบบไหนที่ Far Cry ห้า เคยมีมาก่อนก็ต้องขออภัยด้วยกันละกัน และก็แน่นอนว่าหลังจากคลิปนี้คุณจะได้ดูรีวิวเกมเก่า Far Cry ห้า จากผมแน่นอน โอเค กลับมาที่ Far Cry หก กันก่อน อย่างแรกก็คือ map ของประเทศยาร่า จริงๆ ไม่ควรเรียกว่า map อะเพราะมันคือประเทศ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่นเกม Open World เท่าไหร่ แต่นี่คือเกม Open World ที่กว้างที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย มันกว้างชนิดที่ว่าการเดินทางหลักของเราจะต้องพึ่งเครื่องบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์กันเลยทีเดียว แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะการจะนั่งเครื่องบินไปตามจุดต่างๆ เราจะต้องทำลายพวกป้อมปราการต่อต้านอากาศยานเพื่อเปิดเน่านฟ้าซะก่อน ไม่อย่างนั้นเราอาจจะโดนยิงร่วง และในภาคนี้มันก็ทำให้เราอยากจะยึดพวก checkpoint หรือว่าค่ายต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิม เพราะ map มันกว้างเนี่ยแหละ คือถ้าเกิดไปเล่นแล้วไม่มีจุด fast travel เลยเราก็น่าจะเดินกันขาลากนะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะมีดีแค่ความกว้าง พวกการออกแบบเนี่ยก็ว้าวใช้ได้เลย ด้วยการนำเสนอของยาร่าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศคิวบา พื้นที่ต่างๆของตัวเกมมันก็เลยทำออกมาได้น่าสนใจแทบทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวเมืองที่ดูหรูหราแบบคลาสสิก ตัวป่าเขาที่ไม่ได้ดูรกร้างเหมือนกับภาค สาม หรือว่าภาค สี่ ทะเลก็เป็นทะเลที่ดูแล้วโคตรรื่นรมย์ ยิ่งกับการเดินทางบนบกในภาคนี้เขาจะเน้นการใช้ม้ามากกว่าการขับรถ มันก็ยิ่งทำให้เราสามารถเสพบรรยากาศแบบธรรมชาติได้มากขึ้นยิ่งไปอีก และที่สำคัญในภาคนี้มันจะรายล้อมไปด้วย เอ็น พี ซี มากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้จะไม่ได้เยอะแบบ จี ที เอ แต่มันก็เสริมความเป็นธรรมชาติได้มากขึ้น พวกศัตรูที่เป็นทหารมันก็มีความเป็นคนมากขึ้น ถ้าเกิดเราเก็บอาวุธไม่ไปทำร้ายพวกมันก่อน หรือว่าไปยืนมองหน้ามันนานๆ มันก็คือจะไม่ยุ่งกับเราเลย ไม่ใช่ว่ามาเจอหน้ากันต้องยิงกันอย่างเดียวนะ เว้นแต่ว่าอย่าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขตสีแดงก็แล้วกัน อันนี้ถ้าเกิดเจอหน้าปุ๊บคือมึงตาย แต่ก็เชื่อผมเถอะตามสัญชาตญาณเกมเมอร์อย่างเรา ต่อให้มันไม่ทำอะไรเรา เราก็ยิงมันทิ้งอยู่ดี แต่เอาจริงๆเลยนะ คือผมว่าไม่ต้องเล่นอะไรเยอะอะแค่เดินชมวิวเฉยๆก็กินเวลาผมไปหลายชั่วโมงแล้ว อันนี้คือยังไม่นับเวลาที่เราไปเล่นกับพวกสัตว์อย่างเช่นม้าหรือว่าสุนัขอีกนะ กว่าจะรู้ตัวก็คือลืมเนื้อเรื่องหลักไปซะแล้ว และเรื่องที่ทำให้ผมประหลาดใจมากเลยก็คือพวก side quest ทั้งหลายนี่แหละ ปกติเกม Open World ส่วนมากพวก side quest เนี่ยเราจะอยากทำเพราะว่าแค่มันได้ของตอบแทน แต่กับเกมนี้คือมันเป็นเรื่องราวใหม่เลยอะและเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ บางอันฮา บางอันโหด หรือว่าบางอัน what the fuck ก็มี อย่างเนื้อเรื่องให้ไปล่าไข่ไก่เนี่ยคิดได้ไงวะ โคตรฮา แถมกับพวกตัวละครบางตัวใน side quest เนี่ยมันก็มี character แปลกๆเหมือนกัน ซึ่งเราจะได้เจอกับ quest พวกนี้เนี่ยแหละ คือถ้าเกิดผมมีเวลาเล่นมากพอผมก็อยากจะเก็บ quest พวกนี้ให้หมดเลย คือเขาทำดีจริงๆ ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยอะเอาจริงๆ คือบาง side quest เนี่ยน่าสนใจกว่า main quest ซะอีก ขนาดพวก quest ล่าสมบัติหรือว่าล่าสัตว์ยังมีเนื้อเรื่องใหม่ๆให้เสพเลยอะคิดดู แต่เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้หมายความว่าเนื้อเรื่องหลักมันจะไม่สนุกนะ แน่นอนว่าเนื้อเรื่องหลักมันก็ยังเข้มข้นตลอดทั้งเกม อันนี้ก็อย่างที่รู้กัน แต่ด้วยความที่การนำเสนอในภาคนี้มันจะเป็นการที่ให้เราออกไปสานสัมพันธ์กับค่ายต่างๆ เพื่อสร้างเหล่าพันธมิตร พวกความยิบย่อยในค่ายต่างๆเนี่ยแหละก็เลยทำให้เราลืม quest หลักไปเลย อย่างมินิเกมที่เป็นกระแสดังอย่างการชนไก่อย่างเงี้ย ถามจริงมีใครบ้างอะที่ไม่อยากเล่น แต่ถ้าเกิดมาถามผมว่าส่วนตัวแล้วผมคิดยังไงกับเกมตีไก่นี้ ผมว่ามันก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้น มันคือเกมต่อสู้ที่แบบมีตีหนักตีเบาถอยกด ulti มีแค่นั้นเอง เห็นมีคนบอกว่าเหมือน Tekken ผมก็นึกว่าจะมีแบบ combo มีอะไรแบบนั้นซะอีก แต่ก็นะ มันคือมินิเกมอะคือแค่มินิเกมคุณจะเอาอะไรเยอะอะแต่ว่าในขณะที่คนอื่นชอบการตีไก่ ผมดันเสียเวลาไปกับการเล่นมินิเกมโดมิโนซะมากกว่า คือเห็นครั้งแรกโคตรคิดถึงเลย ผมไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ประถมมึงเนี่ย เห็นไหมอะอันไหนไม่ถูกจริตเรา มันก็ยังมีเรื่องอื่นมาดึงดูดเราได้อยู่ดี ผมถึงกล้าพูดเลยไงว่าการนำเสนอในเกมเนี่ยมันสุดยอด อันนี้ยังไม่นับพวกการเสริมค่ายให้เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นอีกนะ อย่างเช่นการเสริมค่ายเพื่อทำอาหารได้อย่างเงี้ย กินอาหารแล้ว buff ความสามารถกลายเป็นเกมมอนฮันไปเฉยเลย มันก็เลยทำให้เราอยากออกไปล่าสัตว์ไปหาวัตถุดิบมาเพิ่ม และระหว่างทางถ้าเกิดเจออะไรดึงดูดให้เราเข้าไปทำอีกก็ยาว ใครที่สามารถทนแรงดึงดูดพวกนี้ได้นะ ผมว่าคุณน่าจะใจแข็งน่าดูเลย แต่เอานะ ซื้อ Far Cry มาทั้งทีถ้าเกิดไม่เล่นก็เสียดายของอะนะ อ๋อพอพูดถึงค่ายในเกมนี้ก็นึกขึ้นได้ ในภาคนี้เขาจะนำเสนอมุมกล้องแบบ third person เวลาที่เราอยู่ในค่ายอีกด้วย ไม่รู้ว่าเป็นภาคแรกที่เคยทำหรือเปล่านะ แต่ต้องขอบอกเลยว่าทำได้โคตรดี ถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องผมมานาน คุณจะได้ยินผมบ่นบ่อยๆว่าไม่มีเกมไหนเลยที่สามารถทำมุมกล้องแบบผสมออกมาได้ดีสักเกม แต่กับ Far Cry หกเกมนี้น่าจะทำได้ดีที่สุดแล้ว การเคลื่อนไหวมันแบบไม่เหมือนการสลับมุมกล้องอะแต่มันคือการเปลี่ยน movement ไปเลย ถึงแม้ว่าในตอนนี้ third person มันจะเป็นได้แค่การเดินไปเดินมาในค่ายก็เหอะ แต่ว่านี่น่าจะเป็นการแยบหรือเปล่าว่าในภาคต่อไปอาจจะมีมุมกล้องแบบบุคคลที่ สาม และเรื่องหนึ่งที่ชาวไทยน่าจะชอบก็คงจะเป็นเรื่องซับไทย ในทีแรกผมกะจะเล่นแบบปิดซับไปเลยจะได้ฝึกการฟังไปด้วย แต่ชิบหายมันไม่ได้พูดอิงทุกคำก็เลยต้องเปิด ซึ่งนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆ คือผมกล้าพูดเลยว่านี่คือเกมซับไทยที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา คือมันไม่ใช่แค่ว่ามันแปลได้ฮาแปลได้หยาบแปลได้เกณฑ์แบบที่ทุกคนเขาพูดกันนะ แต่ในด้านบริบทหรือว่ารายละเอียดเนี่ยถือว่าสุดยอดอะผมยอมรับเลยนะว่าที่ผ่านมาเกมซับไทยที่ผ่านมาผมติแทบทุกเกม แต่กับเกมนี้คือมันแทบจะ perfect เลย พวกความผิดพลาดเนี่ยคือมันน้อยมากจนแทบจะหาไม่ได้เลย มันจะมีปัญหาแค่ในเรื่องบริบทนิดๆหน่อยๆเนี่ยแหละ คือในตอนเริ่มเกมมันจะให้เราเลือกไงว่าจะเล่นเพศชายหรือว่าเพศหญิง และด้วยความที่บทพูดมันเป็นแบบเดิมแบบไม่สนใจเพศนี่แหละ มันก็เลยทำให้บางประโยคดูแปลกๆไปนิดนึง คือถ้าเกิดไม่แคร์ในส่วนนี้นะ ผมว่ามันสุดยอดเลย ขนาดพวกเมนูหรือว่า interface เขายังแปลซะเรียบเลยอะคิดดู ถ้าเกิดในอนาคตมีค่ายเกมเกมไหนอยากจะทำซับไทยอีก ผมก็อยากให้พวกเขาลองมาดูงานของ Far Cry หกกันดู มาดูกันต่อใน gameplay ขึ้นชื่อว่า Far Cry ยังไงซะ gameplay ก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่สุด สิ่งที่เราจะต้องทำหลักๆในภาคนี้ก็คือไปรวบรวมพันธมิตรเพื่อสร้างกองกำลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นก็ค่อยๆตบเหล่าแม่ทัพจอมเผด็จการสุด bullshit ทั้งหลาย เพื่อตัดกำลังให้มากที่สุดก่อนที่จะไปตบ last boss คนสุดท้าย ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงว่ามันซ้ำซากไหมก็ใช่นะ ถ้าเกิดคุณเคยเล่น Far Cry มาก่อน คุณก็จะรู้เลยว่าเนี่ยแหละคือ Far Cry ที่เรารู้จัก การที่จะต้องเดินทางไปตามจุดต่างๆ เพื่อทำตามที่ตัวละครทั้งหลายร้องขอ อันนี้ก็คือแทบจะไม่ต่างกับภาคก่อนหน้าเท่าไหร่ ไปทำลายไปเอาของไปยึดพื้นที่ไปตบเกลียนไอ้พวกนั้นซะ ถ้าเกิดใครหวังที่จะได้เจออะไรใหม่ๆใน gameplay หลักก็น่าจะผิดหวังกันนิดหน่อย และก็ต้องยอมรับอย่างที่ใครหลายๆคนพูดเลยนะ นั่นก็คือฉากต่อสู้ในเกมนี้มันง่ายเกินไป การจะเข้าไปถล่มกองทัพศัตรูมันไม่ใช่อะไรที่ยากเลย ยิ่งสำหรับคนที่มาสายลอบเร้น คุณจะรู้สึกเลยว่ามันจะง่ายยิ่งขึ้นไปอีก การเอาไรเฟิลไปสอยหรือว่าย่องไปจิ้มทีละตัวเนี่ยทำโคตรง่าย บางทีพวกมัน alert แล้วหรือว่าโดนยิงแล้ว มันก็ยังไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควร พูดมาขนาดนี้หลายๆคนก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าทำไมมันถึงง่าย ใช่แล้ว เอ ไอ มันโง่เกิน คือกว่าพวกมันจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างอ่ะมันจะคิดนานมาก กว่าจะยิงกว่าจะหลบบางทีก็โดนเราสอยไปแล้ว แถมในภาคนี้เราก็สามารถแท็กศัตรูแบบทะลุกำแพงได้เหมือนเดิมอีก มันก็เลยทำให้เกมง่ายยิ่งขึ้นไปใหญ่ อันนี้ยังไม่นับพวก เอ ไอ เพื่อนร่วมศึกที่จะคอยช่วยเหลือเราได้อีกนะ คือบางทีแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะปล่อยให้เพื่อนจัดการก็ผ่านได้แล้ว ดังนั้นความสนุกในฉากแอคชั่นมันจะไม่ได้อยู่ที่ความท้าทาย แต่มันจะเป็นในส่วนของการที่เราสามารถทำอะไรได้เยอะต่างหาก เราจะพลิกแพลงได้พิเรนทร์ขนาดไหนและจะออกมาเป็นยังไง นั่นแหละความสนุกของภาคนี้เลย ใครที่หวังว่าจะได้รับความท้าทายกับการยิงกันแบบ pure ๆแบบ Call of Duty อันเนี้ยก็บอกเลยว่าคุณน่าจะผิดหวัง แต่ทีนี้มาดูในด้านความหลากหลายสักหน่อยว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันสนุก อย่างแรกระบบยศ ยศในที่นี้จะเหมือนเลเวลนั่นแหละ ยิ่งเราทำภารกิจเยอะหรือว่าเล่นไปไกล เราจะได้รับค่ายศมากขึ้น และในเมื่อมันมีความสำคัญของระบบยศ นั่นก็แปลว่าศัตรูก็ต้องมีเช่นกัน ยิ่งยศของเรากับศัตรูห่างกันมากเท่าไหร่ ความต่างในด้านพลังก็จะมากยิ่งขึ้น ตามจุดต่างๆของ map ก็จะเป็นพื้นที่ที่ยศของทหารไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเรายศน้อยกว่าพื้นที่ที่เราเข้าไปมากเกินไป เราก็อาจจะโดนยิงคว่ำได้ด้วยการยิงไม่กี่นัด เนี่ย ใครที่คิดว่าเกมง่ายเกินไป คุณก็อาจจะต้องลองเข้าไปในพื้นที่ยศสูงๆตั้งแต่เลเวลยังน้อยอ่ะ ดังนั้นการทำ quest รองหรือว่าบุกยึดพื้นที่ต่างๆ มันก็จะดึงดูดให้ทำมากขึ้น เพราะเราจะได้ยศเพิ่มเนี่ยแหละ แต่ว่ายศมันก็ไม่ได้มีผลแค่ในเรื่องความต่างของพลัง ยศก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเกมปลดล็อกอาวุธมาขายมากขึ้น ซึ่งนั่นก็แปลว่าเราจะมีของใช้มากขึ้นนั่นเอง คือในภาคนี้มันจะไม่มี skill ให้เราอัพแบบภาค สาม หรือว่าภาค สี่ แต่ skill จะมาในรูปแบบของอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ เช่น หมวกใส่แล้วทนไฟ เสื้อใส่แล้วทนระเบิด รองเท้าใส่แล้ววิ่งเร็ว หรือว่านาฬิกาที่ไม่ได้ยืมเพื่อน แต่ว่าสามารถใส่แล้วยิงแรงขึ้นประมาณเนี้ย ของพวกนี้เราจะสามารถหาได้ สอง วิธี อย่างแรกก็แน่นอนว่าออกสำรวจพื้นที่ต่างๆ ตามจุดต่างๆ แต่ว่าจะได้ของสวมใส่หรือว่าไอเทม craft ของก็แล้วแต่เลยว่าจะได้อะไร ยิ่งถ้าเกิดจุดที่เราเข้าไปสำรวจเป็นพวกพื้นที่อันตรายมันก็จะได้ของตอบแทนสูงขึ้น คือนอกจากจะได้ค่าประสบการณ์แล้วก็ยังได้ของอีก มันก็เลยทำให้เราอยากสำรวจมากขึ้นกว่าเดิม บางทีก็ไปสำรวจแล้วเจอเบาะแสสำหรับไอเทมต่อไปอีก ก็อย่างที่ผมบอกอะยาว ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือซื้อจาก เอ็น พี ซี เนี่ยแหละ ยิ่งเราระดับสูงขึ้นมันก็ยิ่งปลดล็อกให้เราซื้อมากขึ้น แต่ก็แน่นอนว่ามันแพงมาก ดังนั้นการสำรวจเพื่อหาเงินก็เป็นอะไรที่ควรจะทำอยู่ดี และการสำรวจหรือว่าซื้อมันก็ไม่ได้มีแค่ของสวมใส่ แน่นอนว่ามันยังรวมถึงอาวุธต่างๆอีกด้วย อาวุธในเกมนี้จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือเราสามารถปรับแต่งมันได้ และก็แบบที่ สอง คืออาวุธที่ถูก modify มาเรียบร้อยเลย อาวุธแบบที่สองเนี่ยจะปรับแต่งเพิ่มไม่ได้แต่ว่าทรงพลังมาก แต่สำหรับอาวุธที่ปรับแต่งได้เราจะสามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์เสริม เช่นพวกกล้องที่เก็บเสียงเลเซอร์ชี้เป้า หรือแม้แต่การ mod ความสามารถเสริม พวก mod ความสามารถก็จะเป็นพวก reload ไวขึ้น ยิงจากที่สูงแรงขึ้น และก็แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการใส่อุปกรณ์เสริมหรือว่า mod ความสามารถเราก็ต้องมีทรัพยากรให้เพียงพอ ซึ่งมันก็จะวนกลับไปเรื่องการสำรวจอยู่ดีนั่นแหละ แต่ส่วนสำคัญของการปรับแต่งในเกมนี้ก็คือรูปแบบของกระสุน เช่นเราต้องเลือกว่าจะใส่กระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะหรือว่ากระสุนพิษ และก็ต้องขอบอกเลยว่ารูปแบบกระสุนคืออะไรที่สำคัญมาก ถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูแบบทหารทั่วไป เราก็ควรจะใช้กระสุนสำหรับยิงพวกที่ไม่มีเกราะเพราะว่าจะทำ damage ได้เยอะกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดเจอศัตรูที่ใส่เกราะหนา เราก็ควรจะใช้กระสุนประเภทเจาะเกราะ หรือถ้าเกิดต้องสู้กับยานพาหนะ เราก็ควรจะใช้กระสุนสำหรับการทำลายยานพาหนะ คือถ้าเกิดไม่ใช้กระสุนที่มันตรงตามเป้าหมายมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาสู้นานกว่าปกติอย่างไม่จำเป็น จะว่าไปผมชอบการ ดี ไอ วาย ส่วนเสริมอาวุธในภาคนี้มากเลยนะ มันดูแบบติดดินมากเลยอะเช่นการเอากระจกกับเลเซอร์มาแปะกันก็เลยกลายเป็น red dot หรือไม่ก็เอาขวดน้ำมาใส่เป็นที่เก็บเสียงอย่างเงี้ย คือเห็นแล้วก็เท่ไปอีกแบบ แต่อาวุธที่ทรงพลังที่สุดและเป็นของใหม่ในภาคนี้ก็คือนี่เลย Supremo Supremo คือ backpack สุดแฟนตาซีที่จะทำให้เกมการเล่นสนุกมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มันสามารถยิงจรวดได้ มันสามารถปล่อยคลื่น อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบของยานพาหนะได้ หรือแม้แต่การปล่อยแก๊สพิษเข้าไปป่วนศัตรูได้ และก็แน่นอนว่ามันสามารถปรับแต่งอุปกรณ์เสริมได้เช่นกัน เช่นเราสามารถใส่ระเบิดรูปแบบต่างๆเข้าไปใน Supremo ได้ หรือว่าสามารถ mod ความสามารถต่างๆลงไปได้อีก แต่ว่าการใช้ Supremo ก็ไม่ได้สามารถใช้ได้ตลอดเวลา ผมจะมองว่า Supremo มันคล้ายกับ skill ultimate อะคือถ้าเกิดใช้แล้วต้องรอมันชาร์จแป๊บหนึ่ง แต่ในส่วนนี้เราก็สามารถเร่งพลังการชาร์จได้ด้วยการฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆ ยิ่งฆ่าเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งชาร์จไวขึ้น แต่ทรัพยากรในการซื้อ Supremo หรือว่าการปรับแต่งก็จะลำบากสักหน่อย เพราะเราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าหางยูเรเนียม โดยที่หางยูเรเนียมมันจะอยู่ตามป้อมปราการต่อต้านอากาศยานตามจุดต่างๆ จริงๆมันเรียกได้เลยว่ามันได้กำไรสองต่อเลยนะในการบุกป้อมพวกเนี้ยได้เคลียร์น่านฟ้าด้วยได้หางยูเรเนียมเป็นการตอบแทนด้วย แต่ก็นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นอาวุธประเภทอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวเกมก็คือเลือกอาวุธให้เหมาะสม อย่างเช่นเวลาเราเจอรถถังที่ทำลายยากมาก เราก็สามารถจัดการมันได้อย่างง่ายโดยการใช้ระเบิดช็อคไฟฟ้าหรือว่า อี เอ็ม พี ถ้าเกิดเจอศัตรูเยอะมากจนสู้ไม่ไหว เราก็สามารถปล่อยพิษใส่พวกมันให้พวกมันหลอนจนสู้กันเอง หรือถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆ ตายยับจนเซ็ง เราก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ซูพิโมที่มีความสามารถในการชุบชีวิตตัวเอง หรือแม้แต่ของสวมใส่ก็เช่นกัน ถ้าเกิดไม่อยากให้เกมยากเกินไป เราก็ไม่ควรยึดติดกับสิ่งของเดิมๆ ถ้าเกิดเจอพิษเยอะก็ใส่เสื้อกันพิษ ถ้าเกิดเจอไฟก็ใส่เสื้อกันไฟ คือไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เกมมันจะให้เราพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเกิดเกมนี้มีระบบ status มันจะกลายเป็นเกม อาร์ พี จี ไปเลยแหละ แต่ก็นั่นแหละครับ เพราะว่ามันหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม มันก็เลยทำให้ Far Cry ภาคนี้สนุกอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ใครที่รักเกมสายพลิกแพลงเลือกของใช้ให้เหมาะสมนะ น่าจะชอบส่วนนี้ และเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือการใช้ amigo หรือว่าสัตว์ทั้งหลายเข้ามาช่วยต่อสู้ amigo จะมีหลากหลายชนิดมาก เช่นพวกจระเข้ สุนัข ไก่ เสือ ซึ่ง amigo แต่ละชนิดก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน อย่างเช่นช่วยเรา stealth ได้ ช่วยล่อความสนใจได้ หรือถ้าเกิดคุณเน้นบู๊ มันก็มี amigo ที่เหมาะสมกับสายบู๊ การจะเพิ่มความสามารถให้ amigo ก็ทำได้ไม่ยาก เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เกมกำหนดก็พอ และสำหรับ amigo เนี่ยผมชอบมากเลยนะ มันจะเป็นเหมือนเพื่อนคู่หูที่คอย take care เราตลอดเกมการเล่นอยู่ตลอดเวลา จะใช้เพื่อสู้ก็ดี หรือจะแค่เรียกมันมาเล่นด้วยเฉยๆก็ได้ และในเรื่องการปลดล็อก amigo เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะ คือคุณต้องไปลองเล่นเองอะแล้วคุณจะอยากได้ amigo แทบทุกตัวเลย เอาตรงๆนะ ไม่ต้องใช้ประโยชน์หรอกแค่ความน่ารักเราก็อยากได้แล้ว แต่ว่าเอาจริงๆ โดยรวมเกมการเล่นมันก็คือ Far Cry แบบที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ ลอบเร้น สู้เดินทางถล่มค่ายยึดพื้นที่ อะไรพวกนี้ก็ยังเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าภาคนี้มันจะรวบรวมข้อดีของหลายๆภาคมารวมกัน ถ้าเกิดไม่อยากเล่นแค่เนื้อเรื่องหลัก มันก็มีอย่างอื่นรองรับ อยากล่าสัตว์ก็ไป อยากตกปลาก็ไป อยากไปฟาร์มของก็ไป อยากไปล่าสมบัติก็ไป มันมีอะไรให้ทำเยอะจนแทบจะไม่มีเบื่อเลย คือมันไม่ใช่แค่การนำเสนอที่สุดยอด แต่ความสนุกในตอนเล่นมันก็ดีไม่แพ้กัน คือถ้าเกิดมองข้ามเรื่องแอคชั่นมันง่ายไปหน่อย ผมก็ว่านี่แหละคือเกม Open World อันดับหนึ่งในใจของผมในตอนนี้เลย จริงๆมันก็มีอีกหลายโหมดนะที่ผมยังไม่ได้ลองเล่น อย่างเช่นโหมดออนไลน์อย่างเงี้ย คือเพื่อนผมเขาไปเล่นใน พี ซี กันหมด แต่ว่าผมอินดี้มาเล่นบน พี ซี ผมก็เลยไม่รู้จะไปลองกับใครดีไอโหมด co-op เนี่ย ยังไงก็ขออภัยด้วยกันละกันนะครับที่ไม่ได้พูดถึงโหมด co-op แต่สิ่งที่ผมอยากจะลองเล่นก็คือโหมดที่จะให้เราเล่นเป็นบอสทั้งหลายในภาค สาม สี่ ห้านี่แหละ เห็นว่าจะมาเร็วๆนี้ แต่คือโคตรอยากเล่นน่ะ จริงๆมันมีข่าวอีกเยอะเลยอะที่เขาบอกว่าเขากำลังจะเพิ่มคอนเทนต์เข้ามาให้เล่นในภายหลัง ยังไงก็คอยติดตามกันแล้วกันว่ามันจะมีอะไรให้เราลองเล่นกันอีกในอนาคต แต่แหม แค่เนี้ยผมก็เล่นไม่หมดแล้ว อ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งผมขอเสริมหน่อยก็แล้วกัน คือทำคลิปไปแล้วผมเพิ่งมาเห็นว่า เอ้า ลืมพูดจุดนี้ไปนี่หว่า ก็คือในเรื่องของการกำจัดศัตรูที่ผมบอกว่าศัตรูมันง่าย แต่ถ้าเกิดคุณจัดการศัตรูไปเรื่อยๆจนถึงระดับหนึ่ง พวกมันจะส่งกองกำลังพิเศษเข้ามาเพื่อจัดการคุณโดยเฉพาะ ซึ่งศัตรูพวกนี้แหละที่ผมมองว่ามันยากใช้ได้เลย มันอึด มันยิงแรง แต่โดยรวมเราก็สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆนะ และถ้าเกิดเรายิ่งเล่นไปไกลศัตรูพวกนี้ก็จะโผล่ออกมามากขึ้น จากปกติที่บนถนนจะมีแค่ทหารต๊อกต่อย มันจะกลายเป็นว่าศัตรูพวกนี้จะเดินอยู่เต็มถนนไปหมดเลย ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปสู้กับมันเลย เสียเวลาเปล่า มาดูกันต่อที่กราฟิกและ performance เอาเรื่องกราฟิกก่อน บอกตรงๆเลยว่าว้าวจนไม่รู้จะว้าวยังไง ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่ผมเล่นเนี่ยมันคือ พี เอส สี่ Slim นี่คือ พี เอส สี่ Slim นะเว้ย ทำไมภาพมันยังต้องสวยขนาดนี้ ดูกราฟิกสิ ดู environment ทั้งหลายนี่สิ ทั้งสวยทั้งสดและก็เคลื่อนไหวได้แบบเป็นธรรมชาติ ถึงฟิสิกส์ของสิ่งปลูกสร้างมันจะไม่ได้เวอร์วังแบบ Crysis แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ไม่มีอีกแล้วการขับรถชนต้นไม้ต้นเล็กๆแล้วจะติด เพราะว่ามันจะชนต้นไม้พังไปเลย จะมีแค่แต่เรื่องโมเดลตัวละครนี่แหละที่ผมว่ามันยังไม่ว้าวเท่าไหร่ คือมันไม่หนีจาก Far Cry สี่ เท่าไหร่เลยอะมันยังดูเป็นวิดีโอเกมที่ตกยุคไปหน่อยเมื่อเทียบกับเกมยุคนี้ เหมือนจะเอาไปลงทุนกับสภาพแวดล้อมหมดหรือเปล่านะ แต่แบบแหม เห็นแล้วก็อยากจะเล่นบน พี ซี จังเลย แบบได้ลองปรับภาพสวยๆ เปิด Ray Tracing มันจะว้าวขนาดไหนกันนะ แต่จะว่าไปในภาคนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่มีตัวเลือกในการปรับแต่งเยอะที่สุดสำหรับเกมบน พี เอส โฟร์ แล้วละมั้ง คือมันเยอะมากอะถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ พี ซี ก็น่าจะมีแค่ส่วนของกราฟิกเนี่ยแหละที่มันไม่มี แปลกใจเหมือนกันที่เกมบน พี เอส โฟร์ มันมีตัวเลือกให้ปรับเยอะขนาดเนี้ย ส่วนในเรื่อง performance ผมก็ตกใจนิดหน่อยที่เขาทำได้ดีมากบน พี เอส โฟร์ ถึงแม้ว่าจะเป็น สามสิบ เฟรม แต่ก็เป็น สามสิบ เฟรมที่นิ่งแทบทั้งเกม จะมีก็แค่ฉากระเบิดหนักๆนี่แหละที่เฟรมจะร่วงลงมานิดหน่อยแต่ก็ไม่หนักมาก และก็ต้องทำใจหน่อยสำหรับคนที่เล่นบน พี เอส โฟร์ คือมันโหลดนานมาก ด้วยความที่มันยังเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนั่นแหละ ตายทีหรือว่าโหลดเข้าเกมทีคือไปเข้าห้องน้ำรอได้เลย และด้วยปัญหาที่มันโหลดช้านี่แหละ การ stealth มันเลยเหมือนโหลดแอนิเมชัน stealth ไม่ทันน่ะ ไม่รู้ในส่วนนี้ชาว พี ซี เป็นกันไหม ส่วนเรื่องบั๊กเจอเยอะไหม เท่าที่ผมเจอผมเจอค้างตอนโหลดหนึ่งครั้ง เสียงหายไปดื้อๆหนึ่งครั้ง และก็ quest ล่มหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันไม่ยอมจบ quest ให้ ต้องโหลดเกมเข้าใหม่มันถึงจะ confirm ว่า quest สำเร็จ ส่วนในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยผมยังไม่ได้ลองแฮะ แต่เท่าที่ดูกับสอบถามมาก็ดูเหมือนว่าจะมีบั๊กเยอะเหมือนกันนะ เช่นพวก เอ็น พี ซี เดินไปติดโน่นติดนี่ หรือไม่ก็ฉากไม่ยอมโหลดทั้งๆที่ลงใน เอส เอส ดี และที่สำคัญเกมเนี้ยมันกินแรงการ์ดจอเอาเรื่องเลย ถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบ หกสิบ เฟรม แล้วก็ไม่อยากปรับ low การ์ดจอแบบ สี่ กิกะไบต์ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดไม่ติดว่าเล่นด้วยจอยแล้วจะมีปัญหา ผมก็แนะนำว่าไปหาเล่นบน พี เอส ห้า หรือไม่ก็ Xbox Series ซะเลยดีกว่า ถ้าเกิดคุณหามาเล่นได้ สรุป Far Cry หก สำหรับผมมันคือเกมที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ผมก็ต้องขอบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมใช้ได้เลย มันอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดสำหรับผม แต่มันคือเกมที่ดีที่สุดของ Ubisoft ที่ผมเคยเล่นมาเลย มันสนุก มันน่าติดตาม มันน่าค้นหาทั้งเกม แต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่ท้าทายเท่าไหร่ ถ้าเกิดได้พูดมันก็คือเกม casual เบาสมองเกมหนึ่งนั่นแหละ จะเล่นเอาเพลินก็ได้ หรือว่าจะเสพความสนุกของเนื้อเรื่องก็ดี แต่มันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบจริงจัง gaming เท่าไหร่ และผมจะขอให้คะแนน Far Cry หก ที่ เก้า คะแนน เกมดี สนุก และก็แนะนำเลยว่าอยากให้ลองซื้อมาเล่นกันดู แต่ก็อย่าลืมนะครับว่านี่มันคือความเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดคุณไปดูรีวิวคนอื่นเขาก็อาจจะคิดไม่เหมือนกัน หรือถ้าเกิดคุณเล่นเองก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนผม ดังนั้นไปหามาเล่นกันเองจะดีที่สุดครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไปตรงนี้ก็แล้วกัน อย่างที่บอกว่านี่คือเกมที่ผมชอบที่สุดของ Ubisoft ในตอนนี้เลย นั่นก็หมายความว่า Far Cry หก จึงกลายเป็นภาคที่ผมชอบที่สุดเช่นกัน ถึงแม้ผมจะไม่ได้ลองทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าแค่นี้มันก็เกินคำว่าเต็มอิ่มแล้วแหละ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วยก็ไม่แปลก ขนาดเกมที่หลายคนชอบผมยังไม่ชอบเลยอะแล้วทำไมเกมที่ผมชอบคนอื่นจะไม่ชอบบ้างไม่ได้ล่ะ จริงไหม ยังไงในส่วนนี้ก็รสนิยมล้วนๆนะนะ เอาเป็นว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์ให้ผมอ่านหน่อยก็แล้วกัน ถ้าเกิดผมตกหล่นส่วนไหนไปบ้างก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ คือเกมมันเยอะอะ เยอะจริงๆ เอาล่ะ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนกันได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ